You my first love You my first love อ่ะ เอาเอาให้สุด อ่ะ ใจเย็นๆนะทุกคนใจเย็นๆ จับเวลาไหมว่ากี่นาที อ่ะทำดาวทำดาว พอแล้วพอแล้ว พอก่อน ยังมีอีกหลายช่วง เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนคุยก็กรี๊ดกันอยู่แล้ว เอาเลยครับ เพลงเนี่ย เพลงเนี่ยมันสื่อถึงอะไร You're my first love คุณคือรักแรก และที่ยืนด้านหน้าทุกคนเป็นรักแรกของใครบ้างหรือเปล่า คนนี้เป็นรักแรกใครหรือเปล่า ขอไมค์หนึ่งตัวนะครับ ขอไมค์หน่อย นี่นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกระเถิบเดินนิดนึงถ้าใครกรี๊ดก็คือรักแรกของคุณ
มากน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
อ่าฮะน้องโอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
น้องโอ โอ้โห ต้องการเครื่องดื่มเย็นๆไหมครับ
ขอน้ำผึ้งมะนาวให้ทางฝั่งโน้นแก้วหนึ่งนะครับ ขอทางฝั่งนี้
<laughs> น้องโอในเรื่องนู่นไปน้องโอโอ้โหมีมงกุฎด้วยมีมงกุฎด้วย
อ่า น่ารักจังครับ
น่ารักจังหมายถึงป้ายหรือคนถือฮะ
หมายถึงทุกคนเลยครับผม
อ่า น้องโอ Across the Sky เนี่ยในเรื่องเนี่ย
จ๋า
รับบทเป็นอะไรครับ
เอ่อในเรื่องนี้เราบทเป็นคอปเตอร์ครับคอปเตอร์เป็นแบบว่าหนุ่มแรปเปอร์ในเรื่องนี้ก็มันก็จะตามความฝันอะไรเงี้ยครับผม
เป็นคอปเตอร์ อ่าเป็นหนุ่มแรปเปอร์นะครับ
ใช่จ้ะ
โอเคครับขอบคุณโอนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจ้ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันสั้นๆช่วงแรกก่อนนะครับสั้นๆก่อนคนที่สองครับเดินขึ้นหน้าหน่อยเร็ว ถ้าใครกรี๊ดให้เราคุณคือรักแรกของเขาครับ เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมครับอ่ะพอครับ
สวัสดีครับ ชื่อชิโน่ครับ
ชิโน่นะครับชิโน่ชิโน่ในเรื่องเล่นเป็นใครครับรับบทเป็นใคร
เล่นเป็นตะวันครับ
โอ้โห เล่นอะไรนะ ตะวัน โอ้โหตะวันเป็นคนที่มอบความสดใสให้เขานั่นเองอ่าขอบคุณตะวันนะครับขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวคนต่อไปก่อนนะครับ ใครกรี๊ดให้เราคุณคือรักแรกของเขา
แรกเหรอ
จะทำให้เขาเงียบยังไงก็ได้นะคะ ไหนลงแบบหยุดหยุดอะไร
เองหยุดได้แล้ว
โอ้ยแล้วอย่างนี้จะหยุดไหมเนี่ย ตาเองหยุดก่อนเออต้องให้พี่พูดนะ ได้ไหมคะตาเองตัวเองชื่ออะไร
สวัสดีครับ ชื่อบูมครับ ชื่อบูมฐานัทครับ
สวัสดีบูมนะครับ ป้ายบูมอยู่ไหนป้ายบูม ป้ายบูมอ๋อป้ายบูมอยู่นู่น
ไม่มี บูมเดอะสตาร์
ป้ายบูมนะครับบูมเดอะสตาร์หรือบูมคนนี้
ให้เดี๋ยวผมโอนให้
บูมเล่นเป็นใครยังไงครับ
เล่นเป็น sales phone ครับ
อ๋อ เซลโฟนคนขายโทรศัพท์นะครับ
ใช่
ในเรื่องน่าสนใจมากขึ้นแล้ว
ครับผม
น่าสนใจโอเค
ในเรื่องมีอะไรทำแล้วครับ
<laughs> ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนให้ติดตามในเรื่องกันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอ้โหผมผมว่าคนนี้เอาไว้สุดท้ายดีกว่า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ลองสั่งให้หยุดซิ
ฮึบ อ่ะ อ่ะ
ผู้ชายอะไร แค่ทำท่าเนี้ย ก็มีประกายของเพชรที่แวววาวโอ้โหไม่ต้องพูดเลยนะครับเขาชื่ออะไรหวัดดี DIAMOND ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม DIAMOND
หวัดดี DIAMOND นะครับ DIAMOND เล่นเป็นใครยังไงครับ
เอ่อเล่นเป็นน้องฉลามครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว สายตาที่มองพี่เมื่อกี้นี้เคยมองผู้หญิงแบบนั้นไหม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ทำอย่างเงี้ย ผมเล่นเป็นฉลามครับ ไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยไหม
ไม่ครับมองไม่ไม่ค่อยมองครับมองแต่กล้อง
อ๋อ อ๋ออ๋อเห็นพี่เป็นวัตถุใช่ไหมครับอ๋อเห็นพี่เป็นกล้อง <laughs> เล่นเป็นฉลามนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเล่นเป็นฉลามอะไรยังไงเก็บไว้ก่อนอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคนต่อไปนะครับอ๋อคนต่อไปคุยกันไปแล้วแต่นิดนึงก็ได้นะมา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 
ครับผม ครับผมแนะแนะนำตัวอีกรอบนะครับ
อ่ะเรารู้แล้วนะเรารู้แล้วนะเขาเล่นเป็นพ่อนะครับอ่ะสวัสดีพ่อกันซะนะ ขอบคุณพ่อครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีแม่ครับ เรามีท่าหยุดไหมเรามีท่าหยุดไหม ท่าหยุด แล้วอย่างนี้เขาจะหยุดไหมเนี่ย
ครับ สวัสดีครับผมชื่อออฟโรดนะครับรับบทเป็นอินดี้ครับผม
นี่ป้ายออฟโรดอยู่นี่เลย
เอาน้ำเย็นๆสักแก้วไหมครับชาหมักอะครับผม บี เซเว่น นะครับ เมาขอโทษ
เอ่อพื้นที่ตรงนี้ไม่อนุญาตให้ขายของนะครับ
เป็นห่วงนะเป็นห่วงนะครับ
เป็นห่วงนี่ฮะโอ้ พูดเองจบเองแล้วเดินเข้าไปเลยนะฮะ
เอายังไม่จบโอเคโทษครับ
อ๋อขอบคุณมากครับออฟโรดเล่นเป็นออฟโรด
ครับ เล่นเป็นอินดี้ครับ
เอาเล่นเป็น
ใช่ครับผมเอาเราเล่นเป็นอินดี้ครับ
พี่ขออภัยพี่ขออภัย
ครับผม
เล่นเป็นอินดี้
ใช่ครับ
โอ้โหแต่หน้าตานี่ไม่อินดี้เลยนะ
อ่า แต่
หน้าตา
ไม่เป็นไร เราเราเล่นได้หลายบทบาทครับผมเออตอนนี้หนีน้องภูมิใจมาเป็นอินดี้ก่อนครับ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณอินดี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห เรามีท่าหยุดไหมมีท่าหยุดไหม ใช่ ใช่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  ใช่ไม่ใช่หน้าที่พี่ใช่ เป็นหน้าที่ของเขาจริงๆ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญเอิญฟาติมาค่ะ
โอเคมีท่าหยุดไหมครับมีท่าหยุดไหม
ไม่มีค่ะตามสบายเลยค่ะ
การสัมภาษณ์น่าจะจบแล้วนะครับ เอิญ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 รับบทเอิญเอิญไม่ต้องพูดเอิญเอิญรับบทเป็น และเป็นอะไรในเรื่อง และไม่น่าเชื่อพวกเราก็คือนางเอกเหมือนเอิญเอิญเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันเอิญในเรื่องนะ โอ้โห มาเลยครับพ่อเทพบุตร
สวัสดีครับบอสครับ
เอ่อ มี ขอยืม มีท่าหยุดไหมมีท่าหยุดไหม
โอ้ยไม่ต้องหยุดหรอกครับเดี๋ยวเขาก็หยุดเองนี่ให้ตามสบายเลยอ่า
อ้าว ขอบคุณเลยครับ บอสเล่นเป็น และสกายในเรื่องคือ จบแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
มีท่าหยุดไหม
หยุด เฮ้ยนี่กรีดผมที่ชอบหรือกลัวครับเนี่ยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
เดี๋ยว ป้ายที่เราเอามาของเขา เอาก็ให้เขาไปแล้วเขาซื้อไปแล้ว
ไม่ไม่คือประเด็นคือทำไมตัว เอ็ม ไม่มีไฟครับ
เอา รีบโทรไปการไฟฟ้าเลยครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับชื่อบูมครับบูมสหรัฐครับ
บูมสหรัฐในเรื่องเล่นเป็น
เอ่อเล่นเป็นเพื่อนพ่อพระเอกครับ เป็นเอ่อชื่อชื่อแม็กครับชื่อแม็ก ใช่ครับแต่ว่าเป็นเอ่อเพื่อนนี่นี่เพื่อนเพื่อนคนนู้นครับพี่ภูมิพี่ภูมิ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้พ่ออันนี้ก็สวัสดีลุงครับ
ใช่ ครับ เพื่อนเพื่อนพ่อผมครับ
เป็นเพื่อนพ่อ
ครับผม
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
น้องบูมนั่นเองนะครับขอบคุณน้องบูมครับ เชิญเลยครับน้องโฟม
สวัสดีอีกครั้งครับ
จัดเลยน้องโฟมน้องโฟมเล่นเป็นใครครับ
เล่นเป็นพายุครับ
เล่นเป็นพายุนะครับและพายุในเรื่อง character สั้นๆมันเป็นลักษณะไงครับ
มุ่งมั่นครับ
มุ่งมั่น
คุณคุณนะครับเหมือนเราจะเคยได้ยินคำประมาณนี้ไปแล้วเมื่อ
เออถือซะว่าตอนเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ
โอเคไม่เคยเกิดขึ้น
อ่ะอันนี้เรามาร่วมกัน <laughs> มุ่งมั่นทำท่ามุ่งมั่นครับมุ่งมั่น
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับเข้าที่ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอเคมีท่าหยุดไหมครับ
หยุดได้ไหมครับ
หนักกว่าเดิมอีก
ครับสวัสดีครับตั้งต้นจินภพครับผม
นี่แค่ตั้งต้นนะ และถ้าละครไปถึงกลางเรื่องนะ นี่แค่ตั้งต้นนะเนี่ย ตั้งต้นเล่นเป็นใครครับ
เอ่อรับบทเป็นดังครับ
ดัง
ดัง
มันยังไม่ดังครับเมื่อกี้ ดังพอไหมฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฝากดังด้วยนะครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อปิ๊กนะครับ ปิ๊กคาคิน
น้องปิ๊กมีท่าหยุดไหม
ไม่ต้องหยุดก็ได้ครับ
ไม่ต้องหยุดนะครับ แต่ทุกคนเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะฮะน้องปิ๊กเล่นเป็นใครครับในเรื่อง
เล่นเป็นอิดครับ
พลาดยังเก่งเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อิดในเรื่อง character สั้นๆคือ
อิดครับผม
เอากองทำไมไม่มาล่ะฮะ ขอบคุณมากครับ
เขาบอกมุกเยอะเกินขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ อ่า โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผมเป็นห่วงน้องๆจังเลยครับ
ก็ อูนะครับทุกคนครับ
อ่ะน้องชื่ออะไรครับ เล่นเป็นใครในเรื่องครับ
ไม่รู้แล้ว
แฟนใคร
เป็น เป็น
spoil ซะแล้ว spoil ซะแล้ว
เป็นเพื่อนสนิทกับเซลโฟน เพื่อนสนิทครับเพื่อนสนิท ก็ตัวละครนะครับชื่อเพชรครับผมเพชรแบบ
เพชรกับ
DIAMOND ครับ
เพชรกับ
เพชรกับเซลโฟน
Cellphone อย่าบอกนะใน teaser ที่เรา
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วสิ อย่ามองนะโอ้ยเดี๋ยวก่อน เข้าที่ก่อนเข้าที่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ คนสุดท้าย
ใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชื่อจัดจึนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นรันเวย์ค่ะ ว้าว
ว้าว รันเวย์และนี่คือรันเวย์ของ จันจิเนาะ
จัดจึค่ะ
จอดเลยนะครับหรืออยู่ตรงนี้เลย น้องเตรียมตัวได้เลยนะครับน้องเตรียมตัวได้เลย You're my first love อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ส่งเสียงอีกทีกับนักแสดงทุกๆคนหน่อยแล้ว You're my first love ครับจาก Across the Sky เอาเลยครับเดี๋ยวให้นักแสดงทุกคนนะฮะพักก่อนได้เลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
แกมันเหมือนเด็กสามขวบออกมาเต้นรอบ
คุณเชิญผมออกมาคุณไม่ให้ผมเต้นท่านี้ได้ยังไง
รอวันที่เก้าแล้วกัน
ชอบไหมล่ะ คุณบอสครับ
ครับผม
เล่นซะเสื้อหลุดเลยนะครับ เสียงทุกคนเสียงทุกคน อีกทีจ้ะ เอ้ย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 
แต่มีแค่เธออยู่เต็มแม็ สบตา กันให้หัวใจมันเต้นแรง I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อรัก
ว้าว
ไม่ว่าไร
พี่ก้างพี่ก้าง
มีคืนวันที่ดีดู I need somebody love อยากขอ
เอ้าพี่ก้างหายไปไหนแล้วฮะเนี่ย
ให้หัวใจได้รักเรามีคนที่เธอ คนที่มีรักเธอคือใคร คนที่เขากลับมาเมื่อวันต้องทำ ใกล้กันดียิ่งในใจเธอมาทุกวัน